แกงส้มใต้ที่ชัยนาทกับแกงส้มใต้กับคนใต้แกงเหมือนกันไหม
แกงส้ม
แกงส้มใต้มีปลาเยอะเลยนะทุกคนในนี้
เอาอะไรล่ะ มีปลา มีนก
ว้า อะไรเนี่ย
ก็มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไป ชัยนาทกันนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไปที่ชัยนาทเราไปทำอะไรบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจที่จังหวัดชัยนาทเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย มารับ ป้านะคะเขาตกรถค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สภาพคุณป้าที่ตกรถเขาจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เราก็ถึงที่จังหวัดชัยนาทเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนประมาณ500 เมตรค่ะ เราและทุกคนกวักมืออยู่ข้างหน้านู่น นั่นนั่นนั่นแอบทำอะไรอยู่ค่ะป้า แอบทำอะไรป้า
ขับมาเลยขับมาเลยว่าสั้น
เจอแล้วพูดเยอะนะเยอะนะได้ข่าวว่าตกรถเหรอ
ตกรถตกรถตกรถ
ก็ ค่ะทุกคนไป มาเลย ชิว
เตรียมกำลังจะ
สวัสดีค่ะ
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 กำลังจะให้มันไปเอามะนาวดอง
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหนองบัวแดงกันนะคะมา เดี๋ยวไปดูหนองบัวแดงกันค่ะ นี่
เดี๋ยวค่อยเดินนะคะนาย
นี่เป็นไง อยู่ริมบัวอยู่ริมบึงริมบึงริมบัวนะคะทุกคน บ้านก็จะอยู่ริมบึงริมบัวแบบนี้นะจ๊ะ นี่ค่อยๆเดินนะคะ ไปเลยค่ะบรรยากาศดีๆนะ มาค่ะ ดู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 นี่ เป็นไง อุ๊บ นี่ข้างหลังก็จะเป็นบัวแดงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถนั่งกินบรรยากาศตอนยามเย็นได้นะคะทุกคน จับดีๆล่ะจับเอา อายุก็เยอะแล้วจับดีๆอายุก็เยอะแล้วจับดี
หยุดพูดหยาบคาย หยาบคายนะเธอ
ๆมาผ่านได้ไหมนี่รอด นี่เป็นไง บรรยากาศ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงร้อนมากแต่ก็พอได้อยู่นะทุกคนนี่เป็นยังไงนี่หญิงป้ามารับหญิงป้า อันในนี้มีปลาไหมป้ามีปลาไหม
มี จะเอาอะไรล่ะ
มีปลาเยอะเลยนะทุกคนในนี้
มีปลา มีนก
ว้า อะไรเนี่ยยั่ว
ก็มันเองน้ำหนัก
อย่าเอียงนะ
มันมาทางนี้ไง
เอียง โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเอียงแพเอียงค่ะ ทีนี้นั่งก็ได้นะทุกคนเป็นแพ ได้หมดถ้าสดชื่นนะ นี่เป็นไงบรรยากาศบ่ายโมง
ต้องรีบไปรับเด็กเนี่ย
ป้าเดินดีๆนะ
ต้องไปกินสักถุงไหมอ่ะบ้านเราไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวป้าตักแกงส้มนะทุกคนไปดูกันนี่แกงส้ม แกงส้มชัยนาทจะเป็นยังไง
แกงส้มใต้นะของใต้นะพี่สะใภ้คือใต้
เอาแกงส้มใต้นะคะทุกคนแกงส้มใต้แต่มาแกงที่ชัยนาทนะเดี๋ยวมาดูกันเหมือนกันไหมกับแกงส้มใต้ที่ใต้นะคะ แกงส้มใต้ ทุกคนเขามากินแกงส้มใต้กันทีนี้นะคะ เดี๋ยวมาแลกกันว่าแกงส้มใต้ที่ชัยนาทกับแกงส้มใต้กับคนใต้แกงเหมือนกันไหม
นี่ก็ใต้แกงนะ
นี่เป็นไงแกงส้มโอ้
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มใต้ ขโมยแล้วค่ะขโมยแล้วจับขโมยได้แล้ว บรรยากาศดีร้อนจังนู่นข้างหลังจะร่มหน่อยนะคะทุกคน ที่นี่มีเชอรี่ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูเชอรี่กันค่ะเจอลูกแดงแล้วนี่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 ลูกเชอรี่อันนี้ยังเขียวอยู่อันนี้เขียวเขียวเขียว กระท้อนกระท้อน กระท้อน นี้มุมนั่งนะคะมีเปลโบราณด้วยเห็นไหมทุกคน
มุมเด็ก
นี่มานั่งเปลกัน เฮ้ยยังไง ลมเย็นมากเลยนะคะเปล ชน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 เบรก ค่ะที่บ้านก็จะเป็นเรือนไทยแบบนี้นะคะทุกคนเรือนไทยบรรยากาศร่มเย็นมากเลยเป็นไงล่ะ นี่ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นต้นส้มโอนะทุกคนนี่มาดูกัน นี่เฮ้ย เฮ้ย <coughs> ลูกส้มโอส้มโอยังส้มโอจริงอะส้มโอ ส้มโอ นู่น ประมาณ2ต้นต้นส้มโอนี่ก็ส้มโอนะทุกคนแดดร้อนมาก นี่ เห็นไหมเห็นไหม ส้มโอนู่นนู่นนู่น ด้านหน้าบ้านก็จะมีต้นมะม่วงต้นทับทิมนะคะทุกคนนี่ทับทิมก็มีนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคไหม อันนู้นลูกใหญ่นะลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วนี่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 เห็นไหม ลูกใหญ่แล้ว
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ พาทุกคนมาเที่ยวชัยนาทค่ะ มาเยี่ยมบ้านที่ชัยนาทแล้วก็มารับป้ากลับกรุงเทพด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ลาไปด้วยธรรมชาติสวยๆแบบนี้เขียวขจีแบบนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย